พ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ วันนี้เรามาทอดลูกชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราจะมาทอดลูกชิ้นกันนะครับวันนี้ ลูกชิ้นวันนี้มี3อย่างนะครับวันนี้มีไส้กรอกแดงลูกชิ้นยากุซ่าแบบกรอบแล้วก็ ลูกชิ้น ล็อบบี้แบบนุ่มนะครับเกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูหมดนะครับ วันนี้ผมก็จะทอด ลูกชิ้น ยากุซ่ากับไส้กรอกแดงก่อนเลยนะครับเอาทอดแบบผสมเลยนะครับ ครับลูกชิ้นเราเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไส้กรอกแดงเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผ่าหัวเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็แกะ คลายความเย็นเรียบร้อยแล้วครับ มาครับมาดูตอนทอดกันเลยครับ มาครับ ทอดเหมือนเดิมครับลูกชิ้นไส้ เจียกุซ่าแล้วก็ไส้กรอกแดงในตำนานนะครับ อุณหภูมิที่เราปรับไว้วันนี้ก็130องศาเหมือนเดิมครับ เราก็เอาลงเลยครับ วันนี้จะมาช้าซะหน่อยนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับฝนตก2วัน3วันติดแล้วครับตอนเย็นครับโอ้ขายของไม่ได้เลยครับเงียบเลยครับ ลูกค้าไม่เดินครับ เดี๋ยวเราก็รอให้ลูกชิ้นแล้วเราลอยขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็จะคนครับ ครับลูกชิ้นเราก็พองตัวเสร็จแล้วนะครับกลมได้ที่แล้วครับผมก็จะตักออกนะครับ จะไม่ให้ลูกใหญ่ไปกว่านี้ครับผมก็จะตักออกเลยครับแล้วผมก็จะเพิ่มไฟเป็น150องศานะครับ วันนี้จะทอดให้ดู3อย่าง 3อย่างนะครับเพราะว่าเกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูไม่มีครับวันนี้จะให้ดูแบบยาวๆไม่ยาวครับ ดู3อย่างก็ น่าจะคลิปเดียวเลยครับ ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อค้าหน่อยนะครับ ครับผมก็จะปรับไฟเป็น150องศานะครับเราก็จะเอาลูกชิ้นลงเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ลูกชิ้นเราก็จะกลมน่าทานนะครับ วันนี้ลูกชิ้นยากุซ่าแบบกรอบน่าจะกรอบมากครับพอดูจากสีแล้วครับ ดูจากสีแล้วก็เนื้อครับ จะกรอบมากครับรุ่นนี้ล็อตนี้น่าจะกรอบมากครับ เราก็คนไปครับ อันนี้แหละครับเขาเรียกลูกชิ้นกรอบพอดีคำครับไม่ใหญ่ไม่เล็กครับ วันนี้พ่อค้าก็มาถึงก็ล้างของจัดร้านเสร็จก็ กินข้าวเหมือนเดิมครับจะได้มีเวลาทอดยาวๆครับจะได้ไม่ พักกินข้าวครับ ก็จะทอดทีเดียวเลยครับยาวไปเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อค้าหน่อยนะครับ เราทอดลูกชิ้นไส้กรอกแดงกับยากุซ่าเราก็จะเอาเข้าออก2ครั้งนะครับ ไฟที่เราใช้เริ่มแรกก็คือไฟ130องศานะครับสำหรับหม้อทอดไฟฟ้าครับ ทอด เอาลูกชิ้นลงให้ลูกชิ้นมันพองตัวนิดนึงเราก็ตักออกนะครับเราอย่าให้มันพองมากจนลูกชิ้นแตกนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทอดเอาข้าวทอดอีกรอบหนึ่งมันก็จะพอง น่าทานครับเนี่ยครับ จะพองพอดีคำเลยครับ เป็นเทคนิคนะครับ พอเราออกรอบแรกเราก็เพิ่มไฟเป็น150องศานะครับแล้วเราก็เอาลูกชิ้นลงเลยครับ ไม่ต้องพักให้ลูกชิ้นน้ำมันสะเด็ดน้ำมันนะครับก็คือ ตักออกหมดแล้วเราก็เอาขัดใส่เลยครับเพิ่มไฟรอเลยครับ รอบที่2ผมก็จะ ตักออกนะครับรอให้ลูกชิ้นมัน แข็งก่อนนะครับ เราจะดูได้ด้วยการใช้ตะแกรงนี้ครับสัมผัส เราจะรู้ว่าลูกชิ้นเราแข็งไม่แข็งครับ ถ้าแข็งเมื่อไหร่เราก็ตักออกนะครับแต่ ตักออกเราก็จะทอดอีกรอบ2รอบที่2เราจะใช้เหล็กกดนะครับ ผมจะใช้เหล็กกดประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนตักออกนะครับผม ครับลูกชิ้นเราก็แข็งแล้วนะครับ แข็งแล้วเราก็ เหมือนมันจะทรงตัวแล้วครับเราก็ตักออกครับรอบที่2ครับ ครับตักออกเลยครับ ตักออกแล้วเราก็ ใช้ เอาเข้าอีกรอบเราก็ใช้เหล็กกดนะครับ เรามีเหล็กสั่ง ทำมาพิเศษนะครับ ทำเองนะครับ เราก็ทำเองครับ ครับลูกชิ้นเนี่ยเรากรอบมากนะครับวันนี้ลูกชิ้น กลมครับดูจากสีก็รู้แล้วครับว่ากรอบ แล้วเราก็จะเอาลงอีกรอบสุดท้ายครับรอบที่2เราก็ใช้เหล็กกดเลยครับ เนี่ยครับ เราก็ใช้เหล็กกดนะครับ เดี๋ยวเราคนให้ลูกชิ้นมันโดนน้ำมันสัก2รอบก่อนนะครับ เนี่ยครับ เราก็ใช้เหล็กกดเลยครับ ครับเราก็ใช้เหล็กกดประมาณ5นาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนลูกชิ้นเรากรอบนะครับ ครับลูกชิ้นเราก็กรอบแล้วนะครับหลังจาก5นาทีผ่านไปนะครับมาดูครับความกรอบของเราครับ หลังจากกดใช้เหล็กกด5นาทีครับ กรอบมากเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะคนสัก3คำผมก็จะตักออกแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราค่อย มาพบกับการทอด ลูกชิ้นแบบนุ่มกันนะครับ มาครับมาทอดลูกชิ้นลับบี้แบบนุ่มต่อกันเลยนะครับ ครับ วันนี้เราขึ้นมาทอดก่อนเลยนะครับ1 กิโลครับ เนื้อปลาแน่นๆเหมือนเดิมครับ อร่อยครับไร้สารวอลแลกนะครับ วันนี้อุณหภูมิเราก็ปรับไว้ที่145 องศานะครับ เราจะไม่ปรับลดปรับเพิ่มครับหม้อร้อนแล้วเราก็เอาลูกชิ้นลงเลยนะครับ เราจะใช้ไฟที่อุณหภูมิ 145-150 องศานะครับเราจะไม่ปรับลดปรับเพิ่มนะครับสำหรับลูกชิ้นลับบี้ครับ เราจะทอดไฟคงที่เหมือนเดิมครับ สำหรับทอดหม้อไฟฟ้าทอดแต่ละครั้ง เราทอดแบ่งทอด3ครั้งนะครับ1 กิโลเราจะแบ่งทอด3ครั้งครับ เพื่อที่จะให้ลูกชิ้นเรา โดนน้ำมันทุกตัวนะครับ ทุกชิ้นทุกตัวครับ ถ้าเราใส่เยอะลูกชิ้นเราก็จะไม่โดนน้ำมันทุกตัวมันก็จะ พอง ลูกใหญ่พอเข้าไปอยู่ในตู้มันก็จะเหี่ยวครับจะไม่น่าทานจะไม่อวบครับ ครับ ลูกชิ้นเราก็ รอให้ลูกชิ้นเราลอยกันขึ้นมาก่อนนะครับ ลอยขึ้นมาเราก็จะคนนะครับ ใช้เวลาในการทอด 2-3 นาทีนะครับสำหรับทอดขายครับ แต่ถ้าทอดทานได้เลยก็4 นาที 3-4 นาทีได้ครับให้ลูกชิ้นมันเหลืองๆครับ แต่สำหรับทอดขายผมจะใช้ เวลาทอด 3-4 นาทีครับ เพื่อที่จะให้ลูกชิ้น เราไม่เหลืองมากครับเวลาอุ่นให้ลูกค้า จะได้สวยจะได้น่าทานครับจะไม่ได้เกรียมครับ เพราะลูกค้าบางคนก็ชอบสีขาวๆครับไม่ชอบเหลืองมากครับ เราก็ต้องทอดให้ขาวไว้นิดนึงครับแต่สุกหมดนะครับทอดสุกหมดครับ เนี่ยครับวันนี้ลูกชิ้นเราก็ลูกอวบยาวครับ เนื้อปลานี่แน่นครับ รสชาติอร่อยครับไร้สารวอแลกนะครับ ไม่มีสารวอแลก นะครับเราก็คนไปเรื่อยๆครับ คนให้ลูกชิ้นมันโดนน้ำมันทุกตัวนะครับทุกลูกครับ ใครที่เข้ามารับชมกดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อค้าหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับ อยากทอดให้ดูครับ ดูทอดลูกชิ้นทุกวันเลยครับ ใครสนใจทัก อยากสอบถามอะไรเม้นเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้ครับ ครับลูกชิ้นเราก็ เหลืองพอประมาณนะครับไม่เหลืองมาก พอเราขึ้นมันก็จะ เป็นสีเหลืองเลยนะครับ เข้าไปอยู่ในตู้ก็จะสวยครับ เราไม่ทอดให้เหลืองมากครับ โอ้เสียงรถโคตรดังเลยครับ มาแล้วครับเราก็จะมาทอดรอบที่2นะครับ ครั้งที่2ครับ ครับรอบที่2แล้วก็ทอดแล้วนะครับ เรามาดูลูกชิ้นเหลืองไหมครับเมื่อกี้ยังออกขาวๆใช่ไหมครับพอขึ้นมามันก็จะเหลืองจะสุก น่าทานครับลูกอวบๆครับ ทักเข้ามาคุยมาเม้นถามได้นะครับเกี่ยวกับ ลูกชิ้นเกี่ยวกับการขายลูกชิ้นใช้อะไรหม้ออะไรทอด ใช้ลูกชิ้นอะไรครับใช้น้ำมันยี่ห้อไหนครับเดี๋ยวพ่อค้าจะแนะนำให้นะครับ พ่อค้าก็จะทอดลูกชิ้นให้ดูทุกวันครับอย่าเพิ่งเบื่อพ่อค้านะครับ พ่อค้าอยากให้ดู การทอดลูกชิ้น เผื่อใครสนใจอยากจะขาย เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวทอด ลูกชิ้นลับบี้เสร็จผมก็จะขอจบคลิปนะครับ พอดีเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวปลาหมดครับก็จะทอด ให้ดูได้แค่นี้ครับ มีแค่นี้นะครับที่ทอดให้ดู ครับลูกชิ้นเราน่าทานนะครับ เราก็จะเอาขึ้นเสด็จน้ำมันแล้วก็เอาขึ้นเข้าไปอยู่ในตู้แล้วนะครับ ตู้เราก็ทอดเสร็จไป2อย่างแล้วนะครับ กับ ยากุซ่า ไส้กรอกแดงในตำนานลับบี้ครับ กินกับน้ำจิ้ม สูตรมะขามแซ่บครับ น้ำจิ้มเราสูตรเฉพาะของเราเองนะครับแซ่บๆมีทั้งรสเผ็ดไม่เผ็ดนะครับ อร่อยครับน้ำจิ้มเรามาครับก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับ เราก็ตักออกเลยครับ อย่าเผลอต้องคนตลอดเวลานะครับลูกชิ้นนุ่มครับ ไม่นั้นมันจะ เหลืองข้างเดียวครับ มันจะเหลืองข้างเดียวแล้วมันจะไม่น่าทานครับ ครับเราก็จะทอดรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ครับทอดรอบที่3แล้วนะครับ1กิโลครั้งที่3แล้วครับ ครั้งสุดท้ายแล้วผมก็จะ พักหม้อไว้ปรับอุณหภูมิลดลงเหลือ130เพื่อที่จะทอดไส้กรอกแดง แล้วก็ลูกชิ้นยากุซ่าอีกนะครับ พักหม้อก่อนครับ ลูกชิ้น ลับบี้เราก็จะทอดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่ทอด บ่อยเราก็จะทอดขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นจะได้ร้อนๆตลอดเวลาครับ ถ้าไม่ร้อนเราก็อุ่นให้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีอะไรก็เม้นมาคุยกับพ่อค้าได้ครับสอบถามพ่อค้าได้นะครับ พ่อค้าก็ไม่มีคลิปอะไรที่ตื่นเต้นให้ดูครับมีแต่คลิปทอดลูกชิ้นครับ เพราะว่าทุกวันก็อยู่แต่กับร้านครับ ตื่นก็มาร้านกลับก็นอน ทุกวันอยู่กับร้านหมดทำเองหมดนะครับ ไม่ได้จ้างนะครับ ล้างของจัดตู้จัด ของทุกอย่างทำเองหมดครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ตักขึ้นแล้วนะครับก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ ครับ วันนี้ลูกชิ้นเรามี5อย่างครับ น่าทานไหมครับ กินกับน้ำจิ้ม สูตรแซ่บเรานะครับอร่อยนะครับ ยากุซ่ากรอบมากครับไส้กรอกแดงก็กรอบครับ นี่ครับ ต้นตำรับเราเลยครับ เนื้อแน่นๆครับ บีบดูได้เลยครับแน่นมากครับ เนี่ยครับ ผมก็ขอจบคลิปทอดลูกชิ้นให้ดูไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์พ่อค้าหน่อยนะครับขอบคุณครับ